เหลืออยู่นี่บ่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะฮะ นี่คือการลงทุนนะครับ เป็นเงิน สามพัน บาทเอามาจำหน่าย ทางด้านความรู้นะครับ พี่น้องเนาะให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นไปนำกันนะครับ ฝนสาดใส่พี่น้อง ฝนสาดใส่มือเดียวนะฮะ มีอาการเชื้อราขึ้นนะครับ เพราะว่าขี้เพิ่นเปียกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าบ่าวทัดบ่มีเวลาให้นำล่ะครับ พี่น้องครับ นะครับ โละนะครับ โละไม่เลี้ยงแล้วนะครับ พี่น้องครับเนาะ เป็นอันว่าเลี้ยงมานี่ความสุขหลังเกษียณตัวเองฮะพี่ บางหน้า สมุทรปราการ ปีแล้วครับนี่
สมัยจะข้าไปเพาะแก
อันเด้ตังมันบ่ทันได้ใส่อยู่ซื้อมาสอบ
อันนี้อันนี้คือบ่ทันได้ใส่เด้นี่พี่น้องครับ
ยังบ่ได้ใส่ ซื้อมาแล้วสอบหนึงมันมันมันบ่มีเวลามาใส่
ปีนี้บ่ทันได้ใส่จักเทื่อที่สัตว์
นี่ ครับ นี่หัวหน้าตัวอันที่ได้เก็บลงไม้กาบเลยคือยังมันงามมันควรอยู่เลยล่ะดิ
หมอนหมอนห่าง หมอนทอง
คือจังมันงามของเพิ่นที่ได้เก็บไม้กาบเลยคือจังมันงามของเพิ่นอยู่เลยล่ะ
ที่เฮาว่ากันปีกายนี่นะพ่อ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวทัดพาพี่น้องมา จับตั๊กแตน เอาไปกินพี่น้องเอ้ยเสียดายแฮง เกิดเชื้อราในคอกครับพี่น้องครับ ฝนตกซุมื้อพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะ ตายเน่าทับถมกันเลยพี่น้องครับ ตายหลายเด้อครับเด้อตายไปเป็นครึ่งเลยนะครับ พี่น้องครับ ตายไปหลายกูครึ่งพุ่นมั้งนะครับพุ่น เสียออกให้หมดมื้อนี้นะครับ เลิกเลี้ยงแล้วนะครับ พี่น้องครับ ไม่เลี้ยงแล้วเด้อครับเด้อ ถ้าเฮา เลี้ยงในช่วงหน้าแล้งอาจจะเหมาะครับพี่น้องครับ หรือว่า ถ้าเฮามีหญ้านะครับ พี่น้องครับที่ ปลูกไว้เนาะเป็นหญ้าหวานเนเปียนะครับ พี่น้องครับจะเหมาะกว่านะครับ พี่น้องครับบ่ใหญ่เลยเด้อครับเด้อ เป็นตัวน้อยๆนะครับนี่ครับ ก็จะมีตัวใหญ่เป็นบางตัวนะครับนี่ตัวน้อยๆนี่พี่น้องครับ ดีกว่าจะให้มันตายที่เบิดครับพี่น้องครับนี่ ตายเลยครับเด้อ ตายทุกวันนะครับ ตายทุกวันและอ่อนแอมากโทรมนะฮะ มื้อนี้บ่าวทัดเสียออกให้หมดครับพี่น้องครับนี่ครับโอ้ยเนาะตาเสียดาย ตายถิ่มเบิดพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่นี่บ่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะฮะ นี่คือ การลงทุนนะครับ เป็นเงิน สามพัน บาทเอามาจำหน่าย ทางด้านความรู้นะครับ พี่น้องเนาะให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นไปนำกันนะครับ ฝนสาดใส่พี่น้องฝนสาดใส่มือเดียวนะฮะ มีอาการเชื้อราขึ้นนะครับ เพราะว่าขี้เพิ่นเปียกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าบ่าวทัดบ่มีเวลาให้นำล่ะครับพี่น้องครับ นะครับโละนะครับโละไม่เลี้ยงแล้วนะครับพี่น้องครับเนาะ เป็นอันว่าเลี้ยงมานี่เป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆครับว่ามันเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากส่ำใดเนาะ ถ้าเฮาเลี้ยงนะฮะควรจะถึงควรจะโดนแดดนำพี่น้องครับมันบ่ถึกแดดนะฮะ อากาศมันครึ้มมาอาทิตย์กว่าละพี่น้องอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ครับต้นน้อยๆก็ต้องเอาออกเบิดเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ เอาออกเบิดเลยนะฮะ ทิ้งเงิน สามพัน นะครับพี่น้องครับ อ่อนแอแห้งนะครับเด้อ อ่อนแอแห้งเพราะว่าอากาศช่วงนี้ฝนมันตกทุกมื้อนะฮะ ลอกคราบมากก็กินกันเองแน่นะครับพี่น้องครับเนาะ ถือว่าเลี้ยงยากครับพี่น้องครับ ก็เหลือพอได้กินอยู่ดอกพี่น้องนี่ครับนี่ เป็นการลงทุนเลี้ยงนะฮะเพื่อที่จะถ่ายลงคลิปให้พี่น้องได้ดูนะฮะ จะได้รู้แล้วก็จะได้ไปเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับว่าจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงนะฮะ นี่นะครับโดยกำลังพากันเก็บออกจากคอกนะครับพี่น้องครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะฮะบ่าวทัดบ่มีเวลานำเพราะว่ามันต้อง เดินสายถ่าย YouTube นำละกา เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างในหัวในสวนเฮานะครับพี่น้องครับเนาะ นี่ครับพี่น้องอ่อนแอแห้งนะครับเด้อ อ่อนแอแห้งนะฮะปกติเพิ่นจะแข็งแรงกว่านี้นะฮะ สำหรับฟาร์มใหญ่ๆที่เพิ่นเลี้ยงนะครับพี่น้องครับเป็นอาชีพเนาะเพิ่น เพิ่นมีพื้นที่เพียงพอนะครับเนาะเฮาบ่มีพื้นที่เพียงพอนะครับ จำเป็นต้องหยุดเลี้ยงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะเนาะก็คงจะไม่เลี้ยงอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ ซื้อเขากินดีกว่านะครับพี่น้องนะฮะซื้อกินดีกว่านะครับ นี่ครับพี่น้องครับกำลังเก็บใส่ขู่นะครับ สิเอาไป ทอดนะครับแล้วก็ เก็บไปกินเนาะ กำขี่ดีกว่ากำตดนะครับพี่น้องครับเนาะได้กินนิดๆหน่อยๆยังดีกว่าไม่ได้กินนะฮะ มื้อนี้ก็ คงจะต้องเอาออกให้หมดละนะครับพี่น้องครับ ก็จะได้อยู่ประมาณโลนึงพุ่นละนะครับพี่น้องเนาะ โอ้โหกิโลละพันหาเลยซื้อมากิน ทั้งเลี้ยงทั้งเสียเวลาครับพี่น้องครับ พอเพิ่นใหญ่ขึ้นมาประมาณ พอเพิ่นใหญ่ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ ซ้ำ เพิ่นกำลังใส่เกาะนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเก็บเอาตัวนี้ก่อนมันสิหนี เพิ่นก็เริ่มกัด ผ่าเด้อครับเด้อพี่น้องครับ เพิ่นเริ่มกัดผ่านะครับนี่ เริ่มกัดได้ที่เฮาเฮ็ด อ่าจ้างเขาเย็บมานี่ครับพี่น้องครับเพิ่นกัดเด้อครับเด้อต้องเอาอันนี้มา ทำการซ่อมแซมของพี่น้องครับนี่ เสียหายครับพี่น้องครับเสียหายนะฮะ ฝนมันตก เป็นอาทิตย์เลยนะครับพี่น้องครับเนาะมันเฮ็ดให้นะฮะตั๊กแตนเฮา เหงานะฮะ เนี่ย ตายติดหญ้าออกมาเลยครับพี่น้องครับนี่ตายเละเลย นะครับ ก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องท่านไหนอยากเลี้ยงต่อก็เลี้ยงได้นะครับด้วยถ้าเฮามีเวลาเบิ่งนะฮะ แต่สำหรับเบาทัดมื้อนี้มาบอกข้อเสียนะครับเนาะในช่วงฝนตกนะฮะ จำเป็นต้องโละนะครับพี่น้องครับเลี้ยงไปก็จะได้ อาจจะได้ไม่จะไม่ได้กินนะครับพี่น้องเนาะจะไม่ได้กินสลายกว่านะครับ เพราะเพิ่นตายทุกมือเลยนะครับพี่น้องอากาศมันเย็นนะครับ อากาศมันชื้นนะครับพี่น้องครับฝนมันตกตลอดเนาะ เกิดเชื้อรานะครับพี่น้องครับมีเชื้อรานะฮะ จำเป็นต้องหยุดเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เอาไว้ก่อนนะฮะ สำหรับตั๊กแตนนี่ ไปต่อไม่ได้นะฮะไปต่อไม่ได้นี่นะครับเรื่องข้อเสียนะฮะ ตายเกลือนเลยพี่น้องครับ ฝนสาดใส่นิดเดียวตายปึ๊ดเลยพี่น้องครับเมื่อนั้นฝนมาแห้งแห้งนะครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี่ฝนนั้นมาแห้งนะฮะ นี่ครับ ถ้าเฮาเลี้ยงเขาต้องมีหญ้าที่มีนะครับโปรตีนสูงนะฮะคือหญ้าเนเปียนะครับหญ้าหวานนะครับ ถ้าหญ้าเฮาเป็นหญ้าธรรมดานะครับพี่น้องครับตัวเพิ่นจะบ่ค่อยใหญ่โครงสร้างเพิ่นจะบ่ค่อยใหญ่นะครับ เบิ่งพี่น้องครับ มาย่างน้อยย่างแนวนะฮะ นี่ครับตายเพียบเลยพี่น้องครับโอ้ย เสียดายครับพี่น้องครับเนาะ กะ นะครับ ก็เป็นการเรียนรู้นะครับพี่น้องเนาะ ถ้าให้พี่น้องไปศึกษาเองจากฟาร์มใหญ่นะครับพี่น้องครับเขาก็จะบอกว่าเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายนะฮะ เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายอย่างเดียวเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นบ่าวถ้าจำเป็นต้องนะฮะลงทุนนะฮะสามพันซื้อทั้งกงหา ซื้อทั้งกงพันหาลอยนะครับพี่น้องครับแล้วก็ซื้อไข่เพิ่นอีกครึ่งเอ่อขีดครึ่งนะฮะ ซื้อมาเลี้ยงเนาะ เอามาทดลองเอามาเลี้ยงให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นเบิ่งไปนำกันนะครับเพิ่นก็ใหญ่ดอกแต่ว่าเพิ่นหัดมาเจอฝนนะ เจอพายุนะครับพี่น้องครับเขาโดนโพดนะครับเนาะ เฮ็ดให้แสงแดดบ่เพียงพอนะครับความอบอ้าวบ่เพียงพอนะครับพี่น้องครับความร้อนไม่เพียงพอนะฮะ สำหรับเฮาสิเลี้ยงแบบบานๆแนวนี้มันก็เป็นอันใดที่เลี้ยงยากแหน่จักหน่อยนะครับ ถ้าจับมื้อนี้บ่เบิดก็คงจะจับอีกมื้ออื่นนะครับพี่น้องเนาะ ใส่ขนาดเพิ่นบ่ทันได้พอสิเฮาต้องเอามาทอดนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเฮาต้องทอดกินนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ถ้าบ่ทอดก็คงจะถิ่มไปซื่อๆล่ะนะครับสำหรับงานนี้เนาะถือว่าล้มเหลวนะฮะ ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงนะฮะพี่น้องครับเนาะ เสียดายเพราะไม่ยั้งดอกเอาไว้โดนกว่านี้มันสิบ่ได้กินนะครับพี่น้องครับ ได้กินหน่อยยังดีกว่าบ่ได้กินเนาะ ก็ถือว่าเฮา ได้ประสบการณ์ฝากตอนพี่น้องกันนะฮะ สำหรับ การที่บ่าวทัดซื้อมาเลี้ยงให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้องครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะเนาะก็เอาไปคิดพิจารณาเอาเองนะครับเนาะว่าเราจะเลี้ยงต่อหรือว่าเราจะลงทุนต่อหรือว่าเราจะ ถอยนะครับพี่น้องครับสำหรับการเลี้ยงนะครับตั๊กแตนนะครับ แต่ถ้าพี่น้องจะเลี้ยงนะครับถ้าตั้งใจถ้ามีหญ้าเพียงพอนะครับพี่น้องเนาะถ้ามี พื้นที่ว่างนะครับ รอบบ้านเรานะครับไม่ให้ฝนสาดนะฮะไม่ให้ฝนโกกไม่ให้ลมโกกได้นะครับพี่น้องเนาะ แต่มันก็เป็นอันใดที่แสงแดดเขาบ่ถึงคือเก่านะครับพี่น้องครับใหญ่สาเด้อครับเด้อถ้าแสงแดดเขาบ่ถึงนะฮะ หลักๆแล้วตั๊กแตนนะถ้าเขาอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะฮะ เขาก็จะบินไปทั่วนะครับได้แสงแดดได้รับแสงแดดเพียงพอนะครับเด้อ แล้วก็เขาจะบ่เหม็นขี้เขาตลอดจังซี่นะอันนี้ขี้นี่คือเอาออกทุกมื้อก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็ขี้ทุกมื้อเพราะว่ามันกินทุกมื้อนะฮะ กินทุกวันนะฮะพี่น้องครับเอา สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดมาแค่เก้านาทีกว่าๆนะครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ